วันนี้ จะพูดเรื่อง แนวทางการปฏิบัติธรรม ที่ถูกต้อง ให้บุคคล ที่ยังปฏิบัติไม่ถูก หรือว่าไม่มั่นใจในการปฏิบัติของตนว่าจะปฏิบัติอย่างไร หรือบุคคลที่ ปฏิบัติถูกต้องแล้วแต่ว่า ยังไม่ชัดเจนก็จะได้ชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้นไป นะ จึงยกหัวข้อธรรมในสติ ปัฏฐานสี่มาสองหัวข้อ ที่เป็นแนวทางปฏิบัติหลักเลยในการดำเนินทางจิต ข้อที่หนึ่งนั่นก็คือว่า ยาวะเทวะญาณมัตตายะ แปลว่าเพียงเพื่อรู้ ในข้อที่สอง ปฏิสติมัตตายะ เพียงเพื่ออาศัยระลึก นะ สองข้อนี้เองเพียงเพื่อรู้เพียงเพื่ออาศัยระลึก นี้คือแนวปฏิบัติเลย แต่ทีนี้ ถ้าเราไม่มีความแยบคายหรือว่าปฏิบัติไม่ถูกแล้วเราก็ จะทำไปแบบบังคับ ซึ่งมันก็ขัดกับหลักปฏิบัติที่พระพุทธองค์ได้บัญญัติไว้ เพราะฉะนั้นก็มีคนไม่น้อยเลยที่ปฏิบัติไปแล้วไม่ก้าวหน้า หรือว่าเนิ่นช้า เพราะว่าการปฏิบัตินั้นไม่ตรงกับที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ นะ จึงเขวออกนอกทางเส้นทางที่จะบรรลุธรรมเป็น พระอริยะ ตามแนวของพระพุทธองค์ คือโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีแล้วก็พระอรหันต์ บางทีก็แหวกแนวออกไปเป็นสมาธิที่ ไม่เป็นไปเพื่อเห็นแจ้งรู้จริงในสัจธรรมตามที่เป็นจริง นั่นแหละก็เพี้ยนไปก็มี แต่ทีนี้ถ้ายึดหลักแล้วก็เข้าใจตามที่พระพุทธองค์ได้ ตรัสไว้แล้ว เส้นทางก็จะปฏิบัติไปโดย ไม่ ลำบากกับผู้ที่ปฏิบัตินะโดยเฉพาะคนที่เข้าใจแล้วจะรู้ทางว่าดำเนินทางจิตอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาย้ำ ในการปฏิบัติ คือเพียงเพื่อรู้ เพียงเพื่ออาศัยระลึก ให้ฟัง เดิมทีถ้าจะพูดถึงการปฏิบัติ นี่ ในพระพุทธศาสนานี้ก็ มีประเด็นทางเดียวที่เป็นเป้าหมายนั่นก็คือมรรคผลและก็นิพพาน แต่ทีนี้พอเราจะพูดถึงมรรคผลนิพพานหรือว่าปฏิบัติเพื่อไปถึงจุดนั้น จึงต้องอาศัย ความเป็นจริง รู้เห็นความเป็นจริง จึงเข้าไปถึงจุดนั้นได้ ทีนี้ ไอ้ความเป็นจริงหรือว่าอริยสัจสี่ที่พระพุทธองค์ตรัสรู้แล้วนี่นะซึ่งเป็นสัจจะมีอยู่จริงในโลกนี้นะ มันก็มีอยู่ที่กายที่ใจ ของคนนั้นคนนั้นทุกๆคนเลย นะจะเรียกว่ารูปกับนามก็ได้จะเรียกว่ากายกับใจก็ได้ หรือเป็นธรรมก็คือขันธ์ห้า นั่นแหละ คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ นักปฏิบัติธรรมก็รู้จักกันดี เนี่ย ความจริงนี้จะปรากฏที่นี่จะอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้น ในเมื่อความจริงอยู่ที่นี่ปรากฏที่นี่จะรู้ก็รู้ที่นี่ จึงต้องมาเรียนรู้ที่นี่ คือขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ แต่ทีนี้ในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนี้ท่านก็จะแบ่งออกเป็นอิริยาบถ มียืนบ้างเดินบ้าง นั่งบ้างนอนบ้าง หรือว่าจะเป็นอิริยาบถย่อยคูบ้างเหยียดบ้างเคลื่อนไหว เดินพวกนี้ งอแขนงอขาสิ่งเหล่านี้ก็เป็นความจริงทั้งหมด เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติธรรมหรือว่าสำนักปฏิบัติธรรมจึงมาให้ดูกายดูใจ พาเดินจงกรมบ้างพานั่งสมาธิดูลมหายใจบ้าง พายกมือบ้างดูท้องพองท้องยุบบ้าง ก็เป็นอุบายที่ จะเข้าไปสู่เส้นทางการรู้แจ้งสัจธรรมตามที่เป็นจริงทั้งนั้น ทีนี้ ในความหมายที่พระพุทธองค์ทรงแสดงนั้นพระพุทธองค์ ชี้ลงไปว่าเพียงเพื่อรู้ เนี่ยเข้ามาสู่ การปฏิบัติแล้ว คำว่าเพียงเพื่อรู้คือรู้อะไร ก็รู้ในอิริยาบถ ใดบทหนึ่งก็ได้ถ้ายืนเราก็รู้ว่ายืน ถ้านั่งก็รู้ว่านั่ง ถ้านอนก็รู้ว่านอนเดินก็รู้ว่าเดิน แต่ให้ใช้คำว่าเพียงเพื่อรู้ รู้สิ่งที่เขาเป็นจริงอยู่แล้ว เพราะว่าร่างนี้ถ้าไม่ยืนเขาก็เดิน ถ้าไม่เดินเขาก็นั่ง ถ้าไม่นั่งเขาก็นอน ถ้าไม่คู้เขาก็เหยียดเคลื่อนไหว อย่างนี้ ถ้าไม่ท้องพองท้องยุบ แขนก็งอ มือก็งอ ตากระพริบ อย่างนี้เป็นต้น หรือว่า จะดูลมหายใจ ลมหายใจเขาก็เข้าก็ออกตลอดเวลา แต่ว่าเราเพียงเพื่อรู้เขา นี่คือเพียงเพื่อรู้ รู้ตามที่เขาเป็นจริง ไม่ใช่ไปบังคับไปล็อกไปบล็อก แต่ว่าเพียงเพื่อรู้ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติ ที่สูงสุดจึงไม่เฉพาะตอนที่ไปนั่งสมาธิ แต่ว่าสามารถ รู้เขาได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นยืนเดินนั่งนอน ได้หมด เวลาเดินจงกรมก็ไม่ต้องไปกำหนดรู้เฉพาะเวลาเราเดินจงกรมเดินไปไหนก็ได้ เพราะว่าเป็นอิริยาบถเขาคือเพียงเพื่อรู้เขา เวลานอนก็เหมือนกันก่อนหลับก็กำหนดได้หมดเลยหรือว่าเวลาทำอะไรก็แล้วแต่ชีวิตประจำวันที่มีการไปการมาการคู้การเหยียด พระพุทธองค์ก็ยังตรัสว่าเวลาห่มจีวร เวลาทรงบาตรสังฆาติ ถ่ายอุจจาระปัสสาวะให้รู้หมด ยืนเดินนั่งนอน แต่ว่าให้เพียงเพื่อรู้ประหนึ่งว่า เขาเป็นสิ่งหนึ่งที่ปรากฏอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เพียงเพื่อรู้ไม่ได้ไป ก่อสร้างหรือว่าไปสร้างเขาขึ้นมาให้เป็นตัวแล้วเราไปรู้เขา แต่เพียงเพื่อรู้นะสมมติว่าตอนนี้เราฟังอยู่ เราได้ยินอยู่นี่ก็เราก็เพียงเพื่อรู้ว่าหูได้ยิน หรือว่าถ้าเรานั่งอยู่เราก็เพียงเพื่อรู้ว่า เรานั่งอยู่ เพียงเพื่อรู้เฉยๆอันนี้ข้อที่หนึ่ง นะ ในเมื่อเพียงเพื่อรู้ในการยืนเดินนั่งนอนหายใจเข้าหายใจออกคูเหยียดเคลื่อนไหวท้องพองท้องยุบ แล้ว ก็จะไปต่อในข้อที่สองซึ่งเหมือนประหนึ่งอันเดียวกัน นั่นก็คือเพียงเพื่ออาศัยระลึก สองข้อนี้ แต่ข้อที่สองนี่มีคำว่า ระลึกเข้ามา ปฏิสติมัตตายะ นะมีคำว่าสติเข้ามาคือเพียงเพื่ออาศัยระลึก คำว่าอาศัยระลึกนี่คือเขามีอยู่แล้วปรากฏอยู่แล้วนะ ยืนเดินนั่งนอนอิริยาบถสี่ก็ปรากฏอยู่แล้ว ก็อาศัยระลึกเขา คำว่าระลึกคือเข้าไป เห็นเขา เห็นเขาตามที่เขาเป็นจริงเห็นเขาในปัจจุบัน นะเขาปัจจุบันแบบไหนก็เห็นแบบนั้นแหละ นี่คือระลึก คือธรรมชาติของกายกับใจหรือว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือว่าขันธ์ทั้งห้านี่นะ จริงๆแล้วเขามีปรากฏอยู่ขึ้นมาแวบเดียวแล้วก็หายไปปรากฏขึ้นมาแวบเดียวแล้วก็หายไป รูปเกิดบ้างเวทนาเกิดบ้างสัญญาเกิดบ้างสังขารเกิดบ้างวิญญาณเกิดบ้างแต่มันเร็วมาก ทีนี้ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาปรากฏแล้วไม่ว่าจะเป็น อิริยาบถ หรือว่าจะเป็น รูปหรือว่าจะเป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็แล้วแต่ ที่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้ ก่อนที่เขาจะดับลงไปน่ะให้ระลึกได้ก่อน ความหมายคือเป็นอย่างนั้นคือว่าเพียงเพื่ออาศัยระลึก พอเขาปรากฏขึ้นมาปุ๊บ ตาเห็นปุ๊บเอาระลึกการเห็นได้ทันที ก่อนที่การเห็นนั้นจะดับลงไป หูได้ยินขึ้นมาเสียงนั้นเสียงนี้เอาระลึกได้ว่าเสียงเกิด ก่อนที่เสียงจะดับลงไปในขณะปัจจุบันนั่นแหละ จมูกลิ้นกายใจเหมือนกัน มีลักษณะเดียวกันหมดทุกสิ่งเขาก็เกิดปรากฏมาตามธรรมชาตินะ หมุนเวียนเปลี่ยนไปผุดขึ้นผุดขึ้น เหมือนลมหายใจของเราก็เหมือนกัน ธรรมดาแล้วถ้าคนไม่ตายเขาก็จะหายใจเข้า หายใจออก หลับเขาก็หายใจ ฝันเขาก็หายใจ ท้องพองท้องยุบเขาก็หายใจเหมือนกัน ในขณะที่หลับนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเขามีอยู่ตลอดเวลาปรากฏอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราระลึกไปได้ในขณะที่เขาจะจบลงนั่นน่ะถือว่าปัจจุบันเลย นี่คือเพียงเพื่ออาศัยระลึกการระลึก สมมุติว่า เรามีท้องพองท้องยุบอยู่วันหนึ่ง หรือหายใจเข้าหายใจออกอยู่วันหนึ่งประมาณ 27,000 เที่ยว เนี่ย ก็เราระลึกได้ปัจจุบันนี้เป็นหนึ่งครั้งนี่เข้าแล้วก็ออกก็ระลึกเขาได้เนี่ย ตัวนี้คือระลึกได้นี่คือการระลึก ระลึกแล้วก็จบไปเลย ได้หนึ่งครั้งไปเลยถ้าครั้งที่สองเข้าแล้วก็ออกระลึกได้อีก ก็ จบไปเลยเป็นได้สองครั้ง ที่ระลึกไม่ได้ก็คือว่าคนทั่วไปที่ไม่ได้มาศึกษาเรื่องการปฏิบัติธรรมนี่ เขาก็หายใจเข้าหายใจออกเหมือนกัน ท้องพองท้องยุบเหมือนกัน นะ วันหนึ่งก็ประมาณ 20,000 กว่าเที่ยวดังกล่าวมาแล้วแต่ก็ไม่ได้ระลึกเลย ไม่รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเลย นั่นคือการไม่ระลึก ทีนี้ถ้าระลึกแล้วก็คือปัจจุบันนี่แหละเขามีปรากฏปัจจุบันเกิดดับ หรือว่าเข้าออกหรือว่าพองยุบเนี่ย แต่เราก็เพียงเพื่ออาศัยระลึกไม่ใช่ไปทำอะไรเขา คือไประลึกในสิ่งที่เขามีอยู่แล้วนะ เนี่ยสมมติว่าณขณะนี้เราหายใจเข้าหายใจออก ลมมันเข้าแล้วก็ลมมันออกจะช้าหรือเร็วก็ตาม นี่ก็คือเป็นตอนหนึ่งขั้นหนึ่งขณะหนึ่ง ในขณะนี้เนี่ยก่อนที่มันจะดับลงไปเรารู้มันก่อนคือรู้ว่ามันเข้ามันออก เนี่ยถ้าเราไม่รู้มันก็ดับไปแล้วนะ อีกสัก นาทีนี่ก็อาจจะไปหลายเที่ยวแล้ว นี่ก็ดับไปแล้วนะแต่ถ้าเรากำหนดรู้แล้วคือ ระลึกทันที นะ ในสิ่งที่เขาเป็นจริงนั่นแหละ นะ อันนี้คือเพียงเพื่อ อาศัยระลึก แล้วก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่พระพุทธองค์ตรัสไปอีกว่า อนิสสิโตจะวิหรติ พระพุทธองค์ย้ำว่าที่แท้เธอเป็นผู้ที่ตัณหาและทิฏฐิอาศัยไม่ได้ คำว่าทิฏฐิและตัณหาอาศัยไม่ได้ทิฏฐินี่คือความเห็น เห็นนี่หมายก็ว่าไปหมายมั่น ตัณหานี่คือความเป็น เป็นนี่คือเป็นนั่นเป็นนี่เป็นภาษาเป็นความหมายเป็นหญิงเป็นชายแล้วไม่ต้องไปเป็นอะไร ดูลมหายใจก็ดูเฉยๆไม่ต้องไปเป็นไม่ต้องบังคับให้เขาเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ดังที่ใจต้องการ เพียงแต่ เราละสิ่งที่มันมีมันเป็นเรียกว่าความเห็นต่างๆที่มีอยู่เนี่ย ประหนึ่งว่าเป็นความคิดนั่นแหละความคิดของเราที่ คำนวณ วิเคราะห์อะไรต่างๆ ตรึก ในถ้ำนั่นแหละไม่ใช่อย่างอื่นหรอกมันเข้ามันสั้นมันยาวยังไงคิดโน่นคิดนี่เป็นความคิดลึกๆอะไรเป็นอะไรนั่นแหละ ทีนี้แหละตัวนั้นแหละคือตัณหาและทิฏฐิการหมายมั่นในสิ่งที่มันเป็นอยู่ ปรากฏอยู่ หมายมั่นว่ามันเป็นโน่นเป็นนี่หมายมั่นว่ามันเป็น ภาษาเป็นความหมาย คือเข้าไปกระทำเข้าไปทำในสิ่งที่มันปรากฏนั่นแหละ นั่นแหละคือทิฏฐิตัณหาคือมันมีความเป็นอยู่ในนั้น ทีนี้เราไม่ต้องไป เข้าไปคลุกคลีตรงนั้น พอไม่เข้าไปคลุกคลีตรงนั้นก็เรื่องทิฏฐิก็ไม่ปรากฏเรื่องตัณหาก็ไม่ปรากฏการมีการเป็นต่างๆหมายมั่นต่างๆไม่มี อย่างดูลมหายใจนี่ก็รู้เฉยๆรู้ว่าเข้าว่าออกเฉยๆไม่ต้องไปวิจัยวิจารณ์ว่าเขาเป็นอย่างโน้นอย่างนี้เขาสั้นเขายาวอย่างนี้เป็นต้น คือรู้ตามที่เขาเป็นจริงเฉยๆคือตัดความนึกความคิดปรุงแต่งออกหมดพูดง่ายๆรู้เฉยๆ เนี่ยก็เลยกลายเป็นข้อที่สองที่ว่า ที่แท้ เธอเป็นผู้ที่ตัณหาและทิฏฐิอาศัยไม่ได้ และก็ยังไม่จบเท่านี้นะพระพุทธองค์ตรัส ต่อไปอีกว่า นะจะกินจิโลเกอุปาทิยติ เธอไม่ยึดมั่นอะไรอะไรในโลกนี้ นะ คำว่าเธอไม่ยึดมั่นอะไรอะไรในโลกนี้ นั้นก็หมายความว่า คำว่าโลกนี้ในนี้หรือว่าโลกคำนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ต้องเกิดปรากฏแล้วก็แตกสลายไป ก็หมายถึงตัวขันธ์ห้าของเรานั่นแหละมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เขาเกิดปรากฏแล้วก็ดับไปเกิดปรากฏแล้วก็ดับไป ตลอดเวลา หรือถ้าจะมองเป็นอายตนะ12ก็ ตาเกิดแล้วก็ดับไป หูเกิดแล้วก็ดับไปจมูกเกิดแล้วก็ดับไปลิ้นเกิดแล้วก็ดับไป กายเกิดเย็นร้อนอ่อนแข็งแล้วก็ดับไป ใจความคิดความนึกอารมณ์ต่างๆพอใจไม่พอใจ ต่างๆเป็นอารมณ์ทางใจนี่ก็เกิดแล้วก็ดับไป สิ่งเหล่านี้ที่พระพุทธองค์หมายถึงโลก นี่คือโลก โลกคือกายกับใจ ถึงมีภาษิตหนึ่งที่ว่า โลกเหตุเกิดโลกความดับโลกข้อปฏิบัติให้ถึงความดับโลก เราบัญญัติไว้ที่ร่างกายอันยาวาหนึ่งนี้พร้อมทั้งสัญญาและใจคลอง เพราะฉะนั้นคำว่าโลกก็คือตัวเรานี่แหละทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง ทีนี้คำว่า นะจะกินจิโลเกอุปาทิยติเธอไม่ยึดมั่นอะไรอะไรในโลกก็คือ สิ่งที่ปรากฏอยู่ พร้อมเฉพาะหน้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือว่าอายตนะทั้งหกนี่ก็คือโลกนั่นแหละ ทีนี้พอเราไม่ยึดมั่นอะไรอะไรในโลกก็คือรู้เขาเฉยๆ นะ เกิดปรากฏก็รู้เฉยๆเขาเกิดปรากฏแล้วก็รู้เฉยๆไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่เข้าไปในนั้น นี่ พอจิตไม่เข้าไปคุกคลีไม่เข้าไปปรุงแต่งไม่เข้าไปมีไปเป็นไม่เข้าไปกระทำการใดๆจึงอยู่ในฐานะที่ว่า เพียงเพื่อรู้เพียงเพื่ออาศัยระลึก คำว่าเพียงเพื่อรู้เหมือนกับว่าสติเข้ามาก่อนในกายระลึก ทีนี้เพียงเพื่ออาศัยระลึกก็ระลึกสิ่งที่มันปรากฏขึ้นมานะถ้าระลึกได้จริงๆก็จะเห็นมันเกิดปรากฏแล้วก็ดับไป สิ่งเหล่านี้ก็มีอยู่ นี่คือแนวทางปฏิบัติเลย ถ้าเราวางจิตได้ตรงนี้ว่าเพียงเพื่อรู้เพียงเพื่ออาศัยระลึกไม่ไป ล็อกไปบล็อกไปบังคับ แล้วการปฏิบัติของเราก็จะมีกำลังมากขึ้นเป็นพลังมากขึ้น เดินจิตแล้วมันก็จะ รู้สึกว่า มีพลังมีความ เอิบอาบขึ้นมาเป็นปีติ จากเห็นนั่นแหละพอเห็นขึ้นมาแล้วก็เป็นปีติเป็นปีติ แล้วก็มันจะชัดเจนขึ้นเรื่อยจากเลอะเลือน ทีแรกนั้นน่ะมันเหมือนกับว่านักปฏิบัติส่วนใหญ่แล้วการรู้การเห็นจะเป็นเห็นได้โดยการคิดเอานึกเอา หรือว่าวิเคราะห์เอา ซึ่งมันก็เป็นปัญญาที่เกิดมาจากการคิดนึก แต่ถ้าตัวปัญญาวิปัสสนาหรือว่าทางที่ดำเนินเพื่อ ไปถึงมรรคผลนิพพานตามที่พระองค์บัญญัตินี้ เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่า เราระลึกโดยที่ไม่ได้ วิจัยวิจารณ์วิเคราะห์ในสิ่งที่มันเกิดมันดับที่ไปหมายมั่นว่ามันเป็นนั่นเป็นนี่ นะแต่ว่าถ้าเห็นเกิดเห็นดับได้วิเคราะห์ความเกิดความดับได้วิเคราะห์อนิจจังทุกขังอนัตตาสำเร็จในนั้นได้แต่ว่าไม่ใช่การคิดการนึกอันนี้ก็ ฟังยากสักหน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรามีการคิดการนึกแล้วมันเป็นตัณหาเป็นทิฏฐิเลย ถ้าเป็นภาษาเป็นความหมาย ทุกอย่างอดีตอนาคตปัจจุบัน ใกล้ไกลหญิงชายผิดถูกเหล่านี้เย็นร้อนเหล่านี้ นี่คือความหมายคือตัณหาตัวนี้แหละตัวสำคัญที่สุดคือทิฏฐิกับตัณหา นี่แสดงว่าเราเข้าไปแล้ว เราไปยึดมั่นในโลกแล้วนะ แต่พระพุทธองค์ตรัสว่า ไม่ยึดมั่นถือมั่น ในโลก ก็คือไม่เข้าไปพัวพันใดๆในสิ่งที่ปรากฏอยู่ แต่ก็ไม่เลอะเลือนด้วยการระลึกด้วยสติ นะ พอเรามีสติระลึกเห็นอ้าวสมมติว่าลมหายใจเข้า หายใจออกเนี่ย เราก็เพียงเพื่อรู้เขาไม่ต้องไปบังคับ ให้เขา สงบไม่ต้องบังคับให้เขา ไม่คิดหรือว่าไม่ต้องไปบังคับให้เขา เป็นไปดั่งใจที่เราอยากให้เขาเป็นนะ บางคนปฏิบัติไปอ้าวเดือนหนึ่ง มีความสงบครั้งหนึ่ง วันนี้ปฏิบัติดีบางคนก็ปฏิบัติไป15วันโอ้วันนี้ดี เพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันบังเอิญที่มันประสบ เหมาะประจวบเหมาะกับการวางจิตของเราที่บางทีเราก็ไม่รู้หรอก มันก็สงบขึ้นมาเย็นขึ้นมา สงบเร็วรู้เร็ว แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะหลงไปในความคิดหรือว่าตัวตัณหากับทิฏฐินี่แหละตัวสำคัญที่สุดเลย ถ้าการปฏิบัตินั้นประกอบไปด้วยตัณหากับทิฏฐิ อันนี้ก็คือหมายความว่าความมีความเป็นนั่นแหละตรงนี้เข้าใจยากอยู่ แต่ก็ความมีความเป็นภาษาความหมายเนี่ยถ้าเรายังเดินอยู่ในภาษาความหมายในการปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นนั่งหรือว่าเดินก็แล้วแต่ สิ่งเหล่านี้ก็ยังเป็นตัณหาทิฏฐิยังไม่ละตัณหาทิฏฐิ นะ ในเมื่อมีตัณหาทิฏฐิแล้วมันก็ เป็นการเข้าไปขับเคลื่อนโลกแล้วเข้าไปอยู่ในโลกเพราะนั้นน่ะ เราก็หลงโลกโลกก็คือมันพาเราคิดเรานึกเราตรึกเราตรองเป็นนั่นเป็นนี่ภาษาความหมาย ก็ไม่ใช่อย่างอื่นที่หัวข้อธรรมนั่นแหละที่เราพินิจพิจารณาหัวข้อนี้หัวข้อนั้น นี่ทั้งนี้ก็เป็นการเข้าไป อยู่ในโลกเพราะฉะนั้นโลกนะเขาก็เกิดเขาก็ดับก็แน่นอนเราก็หมุน เหมือนเราเข้าไปอยู่ในชิงช้าสวรรค์นะ พอเข้าไปโลกนี่เหมือนว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เหมือนชิงช้าสวรรค์ หรือว่าการเกิดปรากฏของขันธ์ห้านี่หรือว่าความคิดความตรึกความตองอะไรเงี้ย หรือว่าตัวทิฏฐิตัวตัณหานั่นแหละเหมือนชิงช้าสวรรค์เลย เราเข้าไปอยู่ในนั้นไปติดอยู่ในนั้นไม่แยกออกมาจากนั้นน่ะ เหมือนเข้าไปอยู่ในชิงช้าน่ะเขาชิงช้าเขาหมุนแล้วก็หมุนตาม สมมติชิงช้านั้นเป็นวัฏฏะสงสารที่จิตที่ใจที่ตรึกที่อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดปรากฏนั้นน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นวัฏฏะสงสารเป็นการหมุน หมุนในที่นี้ก็คือเป็นภาวะ ธรรมนั่นแหละเขาหมุนแต่ว่าเราไม่เข้าใจบางที เป็นภาวะธรรมที่หมุนไปเหมือนชิงช้าแหละ เราเข้าไปอยู่เขาหมุนไปทางไหนเราหมุนขึ้นแล้วก็ขึ้นหมุนลงแล้วก็ลง นี่คือเราเข้าไปแล้ว ถ้าอยู่ในฐานะนี้ก็คือว่า เราเป็นตัณหาและทิฏฐิ นะเป็นตัณหาและทิฏฐิ แต่พระพุทธองค์ว่า ถ้าเราปฏิบัติเพียงเพื่อรู้ หรือเพียงเพื่ออาศัยระลึกจริงๆแล้ว นั่นคือเป็น ผู้ที่ตัณหาและทิฏฐิอาศัยไม่ได้ ถ้าเพียงเพื่อรู้ก็คือเพียงเพื่อดูชิงช้ามันหมุนเฉยๆ เพียงเพื่ออาศัยระลึกก็คือเหมือนกับจ้องดูชิงช้าเขาหมุนเฉยๆไม่ได้ไปมองที่อื่นแต่ไปมองชิงช้า ไม่ได้ไปมองข้างนอกข้างนอกนั้นน่ะหมายความว่านอกขันธ์ห้านั้นน่ะนอกรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นน่ะ คือเรามองอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือชิงช้านั่นแหละ พอมองเห็นชัดก็เห็นเขาหมุนอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เลอะเลือนคือไม่ไปมองที่อื่นรู้อยู่ตรงนี้ปัจจุบันนั่นแหละที่เขาหมุนนั่นแหละ ในขณะนั้นแหละคือตัณหาและทิฏฐิอาศัยไม่ได้ เมื่อตัณหาและทิฏฐิอาศัยไม่ได้แล้วจึงกลายเป็นเธอไม่ยึดมั่นอะไรอะไรในโลก คำว่าโลกก็คือชิงช้าอันนั้นแหละ ที่เขาหมุนนั่นแหละ ตามภาษาของเขานั่นแหละเขาก็หมุนไปตามวาระของเขา เนี่ย ถ้าเราวางจิตอยู่อย่างนี้นั่นน่ะหมายความว่าการปฏิบัติธรรมของเรามันถูกต้อง แล้วจะได้ผลเร็ว ไปเร็ว ถูกต้องตามพระพุทธองค์ตรัสเลย นะ เพราะฉะนั้นการวางจิตตรงนี้ก็สำคัญอยู่ จึงอยากจะตอกย้ำสำหรับคนบางทีก็ ปฏิบัติไม่ถูก นะทำให้การปฏิบัติเนิ่นช้า ทั้งนี้ทั้งนั้นคือถ้าจุดแรกนี้มันตรงแล้วอย่างอื่นค่อยมาปัญญาค่อยเกิดศรัทธาค่อยเกิดศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญามานะ เพราะฉะนั้นวันนี้จึง เล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะเพื่อบุคคล ที่ยังไม่ ปฏิบัติยังไม่ถูกก็จะได้ไปพิจารณา ลองดูว่า จะวางจิตอย่างไรบ้างในการปฏิบัติเพื่อ จะยกระดับจิตของตนเองให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ สรุป ตอนแรกก็คือวายาวะเทวญาณมัตตายะ เพียงเพื่อรู้ หมายความว่ารู้กายรู้ใจนี้ตามที่เป็นจริง ในข้อที่สองปฏิสติมัตตายะ เพียงเพื่ออาศัยระลึก คืออาศัยเขาระลึก ไม่ได้เป็นผู้ระลึก ไม่ได้เป็นผู้ยืนผู้เดินผู้นั่งผู้นอนผู้หายใจเข้าหายใจออก ถ้าเป็นผู้แล้วก็ผิดหลักเลย ให้เพียงเพื่ออาศัยระลึกนะ แล้วก็ต่อมาพระพุทธองค์ก็ขยายความว่า อนิสสิโต จะวิหรติที่แท้เธอเป็นผู้ที่ตัณหาและทิฏฐิอาศัยไม่ได้ คือไม่มีความหมายมั่นเป็นนั่นเป็นนี่นั่นแหละคือตัณหาและทิฏฐิอาศัยไม่ได้อาศัยจิตไม่ได้ถ้าตัวนี้เข้าไปหุ้มจิตและจิต มืดเลยจิตหลงเลยจิตมองไม่เห็นจิตไม่เป็นวิปัสสนา ไม่เห็นธรรมตามที่เป็นจริง เพราะฉะนั้นอย่าให้ตัวนี้มาครอบงำนะไอตัวตัณหาและทิฏฐิคือความมีความเป็น ความหมายมั่นเป็นภาษาความหมายเข้าไปคลุกกับเขาดังกล่าวมาแล้วนั่นแหละ แล้วก็พระพุทธองค์ตอกย้ำตรงที่ว่าณจะกินจิโลเกอุปาทิยติ เธอไม่ยึดมั่นอะไรอะไรในโลกนี้นะ อันนี้คือข้อปฏิบัติเลย เพราะฉะนั้นจึงฝากไว้ให้พิจารณาวันนี้นะ ในหัวข้อที่ว่าเพียงเพื่อรู้เพียงเพื่ออาศัยระลึก แล้วก็ ไม่มีทิฏฐิเข้าไปในนั้น และตัณหาเข้าไปในนั้น ก็จะเป็นการปฏิบัติแนวทางดำเนินทางจิต เจริญวิปัสสนาหรือว่าเจริญสติปัฏฐานสี่ที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าบุคคลปฏิบัติอยู่อย่างนี้หรือว่าจับประเด็นถูก ปฏิบัติถูก ก็จะได้ผลเร็วนะ ไม่ยืดเยื้อในการปฏิบัติก็จะได้รู้เห็น การเกิดดับเบื้องต้น รูปนามเกิดดับเบื้องต้นนะ ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ก็จะได้รู้ตามที่เป็นจริง ตามที่พระพุทธองค์สั่งสอนก็จะได้เข้าใจ เบื้องต้นก็จะละความสงสัยได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ให้พิจารณาในวันนี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีกับผู้ฟังทุกท่าน สทาโสตถี ภวันตุเต